งาน Thailand Grand Festival ที่กรุงเฮกตรงนี้คือ
นี่คือน้ำแข็ง น้ำแข็งทุบน้ำแข็งทุบนี่ค่ะ
อ่า
น้ำแข็งใส
ค่ะ
next door
สมาคม
อืม
ดูคนขายดิ
น้ำแข็งใส
สามอย่าง
กินแล้วจะอุดมสมบูรณ์แบบคนขาย สวยแล้วอุดมสมบูรณ์
เดี๋ยวอร่อยแล้วจะต้องกลับมานะคะ เพราะมันอร่อยมากมันเป็นขนมของน้องนี่
อ๋อ ได้บรรยากาศแบบไทย ๆ นะ
ใช่แล้ว อันนั้นแถมให้อีกอันก็ได้
แมงลักด้วย อ่า
มีแมงลักด้วยมีขนมปัง มีน้ำแดง มีนมสด ไม่พูดแล้ว
แต่นี่เชียร์ทุกรายการเลยนะแต้วทำอะไรมาบ้าง
ใช่ ไม่ได้ทำน้องนีทำ
เหรอค่ะ
เอ่อขนมน้องนี
สมาคมเป็นยังไงบ้าง
สมาคมก็ยุ่งมากเลยค่ะ
เหรอ
เดี๋ยววันที่ยี่สิบเก้ากันยาเราจะจัดเอ่อสัมมนางานอาชีพ
ค่ะ
รอบนี้เราจะให้แนะแนวอาชีพสาย zorg กับ medic เพราะฉะนั้นเนี่ยคนไทยที่มาแล้วมี background สาย medic มา แล้วอยากจะมาเปลี่ยนเพื่อที่จะเอาใบประกอบโรคศิลป์ดัตช์มาดูว่าทำยังไง
Medic คือการแพทย์ทางแพทย์
ทั้งแพทย์ หมอฟันพยาบาล
จ้ะ
ผู้ช่วยพยาบาล อะไรก็ตามที่มีใบประกอบโรคศิลป์และไม่มีใบประกอบโรคศิลป์ก็พวกสายที่อยู่ใน Bejaardenhuis ในเอ่อ Verpleeghuis ตั้งแต่เริ่มต้นเป็น thuiszorg ด้วยเป็นเอ่อ helper แล้วก็เป็น zorg เอ่อ zorgende 1 2 3ก็จะมีคนีมาแนะแนวแล้วบอกเลยว่า
ก็ด
ทางที่จะไปเป็นยังไง ใครมีโอกาสจะต้องเรียนอะไรเพิ่ม จะต้องภาษาถึงขนาดไหน อันไหนต้องมีบิ๊กไหม
โอ้ยมีประโยชน์มากเลยนะ ค่ะ เป็นการสร้างอาชีพเนาะ
ใช่ค่ะ
ให้คนไทยที่มาอยู่ที่นี่ไม่รู้จะไปทางไหน
ให้ถูกต้อง ใช่
ขอบคุณค่ะน้ำแข็งใส
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยนี่หัวใสนะเนี่ย หัวการค้านะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เอาเงินเข้าสมาคม
ในงาน Thailand Grand Festival ที่ผ่านมาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมที่กรุงเฮก จัดโดยสถานทูต คุณแต้วเป็นนายกของไทยสมาคมได้ให้ข้อมูลไว้ ซึ่งมาถึงตอนนี้งานแนะแนวอาชีพ ก็จะมีขึ้นในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้คือวันที่ 29 กันยายน ซึ่งท่านใดเพิ่งเห็นข่าว สนใจจะไปร่วม หรือจะรับติดตามชมไลฟ์ก็ขอแนะนำในที่นี้ว่าให้ติดต่อนะคะที่เพจของสมาคม ถามเขาว่ายังจะไปร่วมฟังได้ไหม หรืออะไรอย่างไรนะคะ ขอให้ประสบความสำเร็จทุกท่านค่ะ。